บทความจากเพจมาส ออนไลน์ ชาวเน็ตจีนเริ่มขุดคุ้ยอาคารไทยถล่มจากแผ่นดินไหวใช่ฝีมือบริษัท China Railway หรือไม่ ตอนนี้ชาวเน็ตจีนเริ่มวิพากษ์วิจารณ์อาคารของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินที่เกิดถล่มลงมาอย่างล้นหลาม ฝั่งหนึ่งปฏิเสธว่าอาคารหลังนี้ไม่ได้ก่อสร้างโดยบริษัทจีน ซึ่งถ้าก่อสร้างจริงจะไม่มีวันเป็นเช่นในข่าวแน่นอน อีกฝั่งเริ่มสงสัยว่าน่าจะใช่หรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้ได้มีการออกข่าวตามสื่อต่างๆของจีนว่าบริษัทแห่งนี้ได้เข้ามาก่อสร้างในประเทศไทย ซึ่งก็มีการเปรียบเทียบภาพและชุดข้อมูลก่อนหน้ากับภาพเหตุการณ์ในปัจจุบัน โดยมีชาวเน็ตจีนท่านหนึ่งให้ข้อมูลน่าสนใจว่า ตอนที่ฉันเห็นมันครั้งแรกบนเว่ยป๋อฉันคิดว่ามันเป็นข่าวลือที่แพร่กระจายโดยสื่อที่ไร้ยางอาย หลังจากเปรียบเทียบอย่างรอบคอบแล้วฉันจึงรู้ว่าแท้จริงแล้วเป็นโครงการในต่างประเทศของบริษัท China Railway Engineering Group Co. Ltd. สิ่งที่น่าอับอายที่สุดก็คือมีเพียงอาคารนี้หลังเดียวเท่านั้นที่พังทลายลงในบริเวณโดยรอบและไม่มีบ้านเรือนที่สร้างเองหลังใดพังทลายเลย เรื่องนี้มันน่าขายหน้าจริงๆโครงสร้างพื้นฐานภายในประเทศอิ่มตัวและบริษัทก่อสร้างหลายแห่งกำลังวางแผนพัฒนาตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การรถไฟจีนซึ่งเป็นองค์กรกลางและผู้บุกเบิกในการขยายตลาดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลับส่งมอบโครงการละหลวมเช่นนี้ อาคารที่พังทลายนั้นตั้งอยู่ใกล้กับตลาดนัดจตุจักรซึ่งเป็นตลาดนัดชื่อดังของกรุงเทพเมื่อฉันเห็นใครคนหนึ่งพูดถึง China Railway Tent Bureau หัวใจของฉันเต้นแรงมาก กรุงเทพมหานครทั้งเมืองต่างอยู่ในเหตุการณ์อาคารสูงระฟ้าถล่มแล้วสำนักงาน China Railway จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับภัยพิบัติครั้งนี้ได้อย่างไร ฉันก็ต้องตรวจสอบมันด้วยตัวเอง ตามวิดีโอนี้ที่ถ่ายจากมุมสูงข้างทางรถไฟ ผมค่อนข้างคุ้นเคยกับกรุงเทพมหานครและเมื่อเห็นรางรถไฟและรถไฟที่จอดอยู่มากมายผมก็พบว่าอยู่ที่สถานีรถไฟกลางกรุงเทพมหานครโดยตรงแผนที่และวิดีโอตรงกันดี 1. โรงเหล็กในโรงงานซ่อมบำรุง 2. ไฟสปอตไลท์ที่สูงมาก 3. อาคารถล่ม 4. ต้นมะพร้าวและตู้สีขาว ซูมเข้าเพื่อดูรายละเอียดบางส่วน มองเห็นสถานีและรางด้านหลังอาคารได้ชัดเจน มองเห็นสะพานลอยลานจอดรถหลายชั้นทางด้านซ้ายของโพเดียมตรงกันและบ้านเตี้ยที่มีหลังคาสีเหลืองน้ำตาลติดกับต้นไม้สีเขียวทางด้านขวาล่างก็ตรงกันเช่นกัน หากซูมเข้าไปก็จะเห็นต้นมะพร้าว 2-3 ต้นด้วย ก็โครงการอาคารสำนักงานใหม่ของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนั่นเอง ต้นมะพร้าวถังสีขาวในวิดีโอตรงกับแผนที่จึงล็อกตำแหน่งไว้ ข้อมูลชุดนี้มาจากกระทู้ในเว็บจื้อหูซึ่งตอนนี้ถูกลบออก